ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกครับ ผมก็อยู่กับคุณประภัสสรพันธุจริยาครับ สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนที่อยู่ทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับวันนี้มีทวิตเตอร์มาถามผมอีกแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณการดูแลทำให้แบบว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยหายไปเรามีเทคนิคไงบ้างไหมครับ
มีค่ะน้องโก้ง่ายๆเลย8ข้อเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม
8 ข้อถ้าทำได้นี่คือริ้วรอยนี่ลากันเลยบ๊ายบายเลยนะ
บ๊ายบายเลย
ครับข้อแรกครับ
ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์
ทำไมต้องเลือกยังไงครับ
เลือกให้เหมาะกับสภาพผิวของเรานะคะ
ผิวแห้งผิวมันผิวผสมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถูกต้อง
หรือว่าผิวมีปัญหา
ถูกต้อง
ก็เลือกให้ตรงดังนั้นก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวเองผิวยังไง
ให้ตรง ว่าตัวเองมีปัญหาผิวอะไรผิวแห้งก็ต้องให้ความชุ่มชื้นกับผิว
ครับ ข้อที่2นะครับ
ข้อที่2นะคะการรับประทานอาหาร
รับประทานอาหาร
ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะการเลือกรับประทานอาหารก็เลือกอาหารหรือว่าผักผลไม้นั้นๆเนี่ยช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ครับ โอ
อย่างเช่นตระกูลอะไรน้องก็
้ เบอร์รี่
เบอร์รี่ต่างๆนะคะวิตามินซีต่างๆหรือว่าผักผลไม้ที่มีกากใยอาหาร
อ๋อ ครับ เพราะว่ามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเพราะอนุมูลอิสระทำให้เราแก่
ค่ะ ใช
เราก็ต้องต่อต้านเขา
่ ต่อต้านเพื่อให้เกิดริ้วรอยน้อยที่สุดหรือว่าไม่ให้มันเกิดเลยข้อที่3เนี่ยก็คือการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมีเวลาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ครับ ก็ประมาณ 6-9 ชั่วโมงต่อวัน
ถูกต้องข้อที่4ค่ะการออกกำลังกายค่ะน้องโก้เราอยู่บ้านเราใช้พื้นที่ในห้องของเราก็ได้น้องโก้ทานอาหารเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยนะคะสัก10นาที
ครับ
เพื่อให้ได้เหงื่อการไหลเวียนโลหิตนะคะร่างกายขับเหงื่อออกมาก็ขับส่วนที่สิ่งสารต่างๆที่ร่างกายไม่ต้องการออกมากับเหงื่อได้ข้อที่5 ก็พูดถึงการดื่มน้ำค่ะน้องโก้
ข้อที่ 5 คือ ดื่มน้ำครับ
ไม่ดื่มน้อยเกินไปค่ะน้องโก้
ต้องประมาณเท่าไหร่ครับ
8แก้วอย่างน้อยต่อวัน
ก็ประมาณ2 ลิตร
2 ลิตรนะคะข้อที่6เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของรังสี UV ค่ะน้องโก้
แดดเราเนี่ยทั่วๆไป
แสงแดดแสงแดดเป็น
ทำให้เป็นริ้วรอย
ถูกต้องเพราะอะไรเพราะเราโดนแดดเนี่ยผิวเราจะถูกทำลายด้วยรังสี
ครับ
UV เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงแสงแดดหรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องออกแดดก็หาสิ่งปกป้องนะคะไม่ว่าจะเป็นแว่นร่มหรือครีมกันแดด
ครับครีมกันแดดนี่ควรจะใช้ค่า SPF หรือ Sun Protection Factor ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
เริ่มต้นที่ SPF 40 เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ร้อนมากเหลือเกิน
อย่างที่6ผ่านไปแล้วอย่างที่7แล้วครับ
อย่างที่7เนี่ยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราค่ะน้องโก้
ครับ
ข้อที่7นี้ทุกคนสามารถทำได้นะคะก็คือไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
Just say no และอย่างสุดท้าย
และข้อสุดท้ายข้อที่8นะคะพยายามที่จะหลีกเลี่ยง ความเครียดนะคะถ้าทุกคนเนี่ยหลีกเลี่ยงความเครียดได้ก็จะทำให้ริ้วรอยลดลง
โอ้โหเรียกได้ว่าสูตรที่แบบ
ทำไมรู้ไหมน้องโก้
ครบเลยนะ
ความเครียดเนี่ย
ครับ
มันทำให้กล้ามเนื้อหดตัว
อืมเพราะมันแบบเวลาเครียดทีแล้วก็ขมวดคิ้วทีนึง
ใช่พอขมวดเข้ามากๆก็จะเป็นร่อง
อ๋อฮะ
นะคะริ้วรอยตรงนี้พอเป็นร่องลึกแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่หายแล้วค่ะน้องโก้เพราะฉะนั้นนะคะลดความเครียดเพิ่มสุขภาพจิตที่ดีคิดทุกอย่างให้เป็นบวก
อืม ครับ
ริ้วรอยก็จะหายไปค่ะท่านผู้ชม
โอ้ถ้าเกิดเราทำได้ครบ8อย่างนี้ก็จะทำให้ผิวพรรณปราศจากริ้วรอยเลยเนาะ
ใช่ค่ะน้องโก้
ครับถ้าเกิดทำไม่ครบล่ะ
ถ้าทำไม่ครบเราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ นะคะเราอาจจะวันนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะแต่เราทาครีมทุกวัน
อืม ครับ พอกหน้า
พอกหน้านะคะ
เสริมเข้าไป
ค่ะหลีกเลี่ยงแสงแดดทาครีมกันแดดอันนี้ก็ช่วยได้
เออ เหมือนหาผู้ช่วยแล้วถ้าเกิดอยากจะไปปรึกษาเรื่องผิวพรรณกับพี่นกเนี่ยบูธโครีซีรั่มไปเจอได้ที่ไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะเมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลโคลี่ซีเครตค่ะ
ครับหรือว่าจะเป็นเบอร์ call center นะครับที่ทั่วโลกสามารถโทรหาได้เลยที่เบอร์อะไรครับ
025590850-1 0814436363 ค่ะ
ครับหรือว่าจะไป visit ที่เว็บไซต์นะครับได้ที่ www.coryserum.com หรือจะเป็น Facebook ครับ facebook.com/coryserum หรือจะเป็น Twitter ของผมก็ได้นะครับ twitter.com/coryserum เช่นเดียวกันครับโอ้โหเรียบร้อยวันนี้จะต้องแบบว่าไปจดไปจำทั้ง8ข้อนี้ให้ครบเลยเพื่อผิวพรรณจะได้ปราศจากริ้วรอยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำนะครับโครีเพรสพระราม
ค่ะ
9 51 ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ